อ่านี่คือเลขดับประจำงวดนี้ ในสูตรของอาจารย์ เลขมีที่มา
นิมนต์ปู่บอกสู่ฟังแล้วครับผม
สูตรเดินดี อ่ะมาเบิ่ง กัน ในแนวทางวันที่ หนึ่งเดือนสี่
หนึ่งครับผม
เนาะหนึ่งเมษา
ครับ หนึ่งเมษาครับผม
อ่าเบิ่งเป็นแนวทางสกอน เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล ถือว่าถืออย่าว่ากัน เลขมีที่มาหนึ่งเดือนสี่ อ้าว พัดลมตัวนี้ เลขมีที่มา แนวทางของอาจารย์ที่ว่าได้ ออกไปจากตัวนี้หรอก
ครับ
เป็นธรรมดา หนึ่งเดือนสี่อันนี้เลขมีที่มา
ครับ
สองห้า หกห้า เอ้าสองสองหกห้าหกพอดีโอ้
อืมมันงวดนี่
ย
สองห้าหกห้า
หนึ่ง เดือนสี่ สองห้าตัวจังแมน
ครับ
หกห้าสวงน้ำก้นอยู่ติ เลขมีที่มา เดี๋ยวไกลๆมือจังสีบอกว่ามาจะใส่อย่างจังใด
ครับผม
เลขมีที่มา ที่มา บน บนอย่างเดียว
ครับ
เอาไปจับใส่กันเอา แปดกับสี่ มาหนึ่งตัวบน มาหนึ่งตัว บน อ่ะก็ตามสูตรเนาะสูตรไผสูตรมันคือว่า
ครับ ครับผม
ตามสูตร เลขมีที่มางวดนี้
แปดกับสี่มาหนึ่งตัวพี่น้อง
แปดกับสี่มาหนึ่งตัว
สายวิ่งนี่มากขนาดนั้น
อ่าแปดกับสี่มาหนึ่งตัว ก็พิจารณากันเอา แต่ว่าตามตามที่ชนเลขอาจารย์อยู่นี่ครับ ในสูตรของเนาะอาจารย์ที่พูดถึงเลขสูตร มีงวดที่แล้วนี่หก
ครับ
อ่าไปบน
ครับ
อาจารย์เอาหกไปล่างหกเจ็ดหกแปด เน้นหกแปด
มันเป็นขึ้นเทิงสติ
ไปขึ้นเทิงซะก็ว่าเป็นยังเพิ่งหลุดเป็นงวดแรกในรอบสามปีหรอกเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าหลุดงวดแรกก็ดีใจเพราะว่าหลุดเสียที
ครับ
เออมันบ่หลุดหลายมันก็บ่ดีใจจักเที่ย
ครับผม ครับผม
<laughs> บาดนี้มาวันศุกร์เด้อบาดนี้ ตามนี้เด้ออาจารย์สิให้เป็นชุดโต๊ดไปอาจารย์สิคัดเลขตัดตัวตัดดับมา ได้ตัวตัดดับมาเอาไปเป็นชุดโต๊ดบนอาจารย์สิให้ไปเป็นชุดโต๊ดบน
ครับ
อยู่ในกรอบตัวนี้ ส่วนแถวนี้เป็นแถวบนแถวนี้เป็นแถวล่าง วันนี้ บนเด่นที่เลขหนึ่ง
ครับ
ล่างเด่นที่เลขแปดแต่จะชนแปดชนบนแต่สูตรเห็นว่าชนบนละแปดเห็นว่านี่
ครับผม
เลขมีที่มาเนาะ แปดส้นแล้วบนนะ สี่ก็มีอยู่ในตัวนี้แต่ว่า <coughs> เลขตัวดับของอาจารย์ รู้สึกว่าข้างบนสิมีดับสี่
ครับ
ในสูตรดับของอาจารย์คือ เจ็ดบวกเจ็ดนี่เนาะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่บน ก็คือสีเหลือแปดตัวเดียวคิดว่านะ คิดว่า เนี่ย งวดที่แล้วออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดของอาจารย์นี่ เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ย เนี่ย เป็นสิบสี่เนี่ย
ครับ
เนี่ย ดับสี่
ครับ
เนี่ยดับแล้วนี่
ครับ
ให้ ให้เด่นแปดโหลดเลขนี้ที่มาบนอย่างเดียวอ่าบนอย่างเดียว
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นี่คือดับแล้ว
ดับแล้ว
ครับผมสี่ดับ
แล้วก็ในในสูตรนี้เดินดี สูตรนี้เดินดีปกติแล้วเนาะ กรอบตัวนี้กับกรอบตัวนี้จับใส่กัน บนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่อาจารย์ไม่จับใส่ให้เพราะมันสามสิบแปดชุด อาจารย์จึงยกเด่นมานี่ คือศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด นะแล้วก็หนึ่งแปด เด่นที่เลขแปด อันนี้ก้อนที่ก้อนเลขตัวนี้สิมาเด้อันนี้คือ อันนี้บนล่าง สูตรนี้คือบนล่างเนาะ
ครับ
เฮ็ดง่ายๆก็คือเอาเลขท้ายนี้มาตั้งรถเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็แถวต่อมาก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ให้เน้นที่เลขเจ็ดกับเลขแปดสองตัว อ่าเลือกเอาแต่อาจารย์ให้เน้นที่เลขแปด
ครับ
เพราะว่า <coughs> สิบสองคูณเจ็ดเป็นแปดสิบสี่เห็นบ่
ครับ
แปดกับสี่มาตัวหนึ่ง
ครับ
มานี่สี่ดับ
ครับ
เหลือแปดแม่นบ่
ครับ
สูตรของอาจารย์เอง
ครับผม
งวดที่แล้วเก้าศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
สิบสองห้าเป็นหกสิบ เลขออกหกเจ็ดหกมาบน ข้างล่างออกศูนย์สามศูนย์ไปล่าง แม่นบ่
ครับ
อ่าบัตรงวดนี้สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ส้นที่เลขแปด
ครับ
สี่ดับไปเรียบร้อยนี่
ครับ
โอเคเอาไปกันอีก
ครับผม
ดูเบิ่งตัวอาจารย์เน้น
ครับ
อันนี้บนล่าง
ครับ
อันนี้อีกสูตรหนึ่งคือบนล่าง สูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง ใครชอบบน ซื้อลอตเตอรี่รางวัล ท้ายรางวัลที่หนึ่งได้ลุ้นเนาะได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งแถมได้ลุ้นล่างสองตัว
ครับ
แล้ว สังเกตเบิ้งเลขสวกน้ำก้นอาจารย์อยู่ตลอดเนาะจังศูนย์สามก็มาออกงวดนี่เห็นบ่
ครับผม ครับผมแม่น
ศูนย์สามตัวอาจารย์เน้นๆงวด
ครับ
งวดอาจารย์เน้นๆผลออกออกสามศูนย์ บาทมาออกศูนย์สามตามมาตามก้น
ครับ
บาทงวดนี้ งวดที่แล้วอาจารย์เน้นหกแปดเป็นบ่
ครับ
หกแปด ก็บ่แน่เด้สูตรชนที่แปดหก เป็นแต่ว่าเป็นสูตรบนล่างสูตรนี้บนล่าง ซื้อบนลุ้นล่างเนาะ
ครับ
รัฐบาลสักใบหนึ่งอ่า ก็เบิ่งกันไปอีกตามแนวทางสูตรเลขเอานี่เลขดับ
ครับ
ตรงตัวดับทุกตัว
ครับ นี่คือ
ดับทุกตัว
เลขดับครับผม
ดับบนล่าง เนี่ย ดับบนล่างเฮ็ดง่ายๆขีดตาล่างแบบนี้ตาคายแบบนี้ แล้วก็ขีดแบบนี้แล้วก็ขีดแบบนี้เรียบร้อย
ครับ
เอาเลขท้ายบนเลขท้ายบนนี้มาตั้งตัวนี้นับไปเลยท้ายบนงวดนี้มันเจ็ดเนาะ
ครับ
เจ็ดนับไปแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงตัวดับทุกตัวเขียนมาให้เรียบร้อยไปกับดับทุกตัว
ครับ
เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ดับทุกตัวนี่แปดสามสามแปดเก้าห้า อ่าศูนย์เจ็ดพวกนี้ถ้าไปชนเลขที่เราชอบก็ให้ซื้อไว้เพราะอย่างเพราะว่าเป็นแค่แนวทางให้เราได้เลือกเลขเด่นซื่อๆ
ครับผม
เข้ามาเลขเด่นตัวใดสีหน้า
กับเซฟต้นทุนจังหน่อย
คัน <coughs> แม่นเขาก็คันไปส่วนเลขเข้ามาเขาก็เขาก็เบาๆลง
ครับผม ครับ
แต่ว่าเลขที่สีออกเด่นนี่คืออยู่ในกรอบตัวนี้ ในกรอบตัวนี้คือเลขตัวเด่นแต่ว่า ยังไม่มีสูตรบนสูตรล่างแต่เด่นเด่นแบบใดเนี่ย เลขสีออกเฉลียงคือหกแปดเนี่ยแปดสี่นี่มี เห็นบ่ เนี่ยแปดหกแปดสี่เนี่ยเนี่ยที่ขีดเส้นสีแดงไว้นี่เนี่ยเฉลียงนี่คือเลขเด่น แล้วก็สามหนึ่งเนี่ยสามหนึ่งนี่ไรเด้นี่ก็สามหนึ่งอ่า
ครับ
อันนี้ก็ นี่นี่ก็สามหนึ่งเนี่ย สามหนึ่งนี่ เนี่ยนี่ก็สามหนึ่ง สามหนึ่งมีหนึ่งสามหนึ่งมีสอง อ่าสามหนึ่งมีสอง หน้าลุ้นสามหนึ่งมีเด่นเด่นในสูตรนี้นะเด่นเฉพาะในสูตรนี้สามหนึ่ง อ่าก็อยู่ในกรอบนี่ละนี่ที่ขีดสีแดงนี่มีสี่แปดมีแปดหกแปดหกกับหนึ่ง อันนี้ก็แปดหกสอง อันนี้ก็แปดหกสาม อ่าแปดหกนี่มีสาม สาม แล้วก็มี แปดหนึ่งอ่า ก็มีสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดแล้วก็มีศูนย์แปด ศูนย์แปด ที่ <coughs> อยู่ในสูตรเด่นนี่นี่ แล้วก็สามเจ็ดตัวนี้สามเจ็ด ศูนย์หกกับตัวนี้ ศูนย์แปด ตัวไหนศูนย์แปด ศูนย์หก แปดสี่สามหนึ่งสามหนึ่ง สี่แปดหกแปด เฉพาะเด่นในสูตรนี้นะแปดหกเนี่ย ก็มีสามหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสามสี่แปดแปดหกศูนย์หก เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดที่วงกลมนี่คือว่าหลายช่อนหลายสูตร <coughs> ที่วงกลมให้นี่ แล้วก็มาตัดดับใส่ตัวนี้ว่าในหนีมีเลขดับบ่อยู่ในหนี สามเจ็ดบ่มี แปดสี่ แปดสี่ก็บ่มี มีแต่เจ็ดสี่แปดสาม อยู่นี่ว่ามีสามแปดอ่ะโอเคนี่เป็นเลขดับตรงตัวนี่ก็ดับตรงตัวได้นี่
ครับ ครับ
เป็นการลดต้นทุนเฉยๆกองสลากไม่มีเลขดับแต่เราทำมาเพื่อเป็นแนวทางลดต้นทุนเนาะ
ครับผม
อ่ะอาจารย์ก็สิให้เลข
ครับ
อ่า ไปเป็นชุดต้นบนในแนวทางสูตรของอาจารย์เนาะ
ครับ
ที่ตัดดับเรียบร้อย ให้เป็น ชุดต้นบน ช่วงสุดท้ายช่วงผลแล้วก็สิมีเลขประมูล
ครับ
สองตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็สิมีเลข เลขอ่าคู่ต้นบน
ครับผมจัง
แล้วก็เลขสองตัวบนสองตัวล่างจำนวน
จังสิได้มาอีกครับผม
เอ่ออันนี้เอา อ่าเต็งโต๊ดสามตัวกัน
โค้งสุดท้าย <coughs> ครับ
หนึ่งเดือนสี่ ปีหกห้าโหลด โต๊ดบนอ่า โต๊ดสามตัวบนโหลด ผู้ใดหาลอตเตอรี่ใดคือสิเก่งเนาะ
ครับ
อ่าโต๊ดบน สามตัว โต๊ดบนสามตัว สิมีมาสองสายอีกสายหนึ่งเป็นสายประมูล ส่วนของอาจารย์นี่สูตรของอาจารย์เอง อ่าหลุดงวดที่แล้วหลุดชุดโต๊ดบนต้องงวดก่อนบ่หลุด อ่าเพิ่งหลุดงวดที่แล้วนี่ล่ะหลุดเบิดเลยงวดที่แล้วต้องสองตัวสามตัวเขาตะเลขวิ่งเนาะ
ครับ ครับผม
เขาตะเลขประมูลก็เลขวิ่ง
ครับ
หนึ่งสาม หก เจ็ด แปด นี่คือชุดตดบน
ครับ
ตดบนให้ง่ายๆหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ไล่ไปเนี่ยสมมติจังสีเนาะ
ครับ
หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด อ่าแล้วก็ หนึ่งหกเจ็ดยังสิมาหลอนอยู่บ่หกเจ็ดนี่
ครับ
<laughs> แล้วก็หนึ่งหกแปด แล้วก็ หนึ่งหกแปดแล้วก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดตดเด้ตดตด
ครับ
หนึ่งหกแปดแล้วก็หนึ่ง เจ็ดแปดมานี่ก็ สามหกแปด สาม หกเจ็ดอ่าสามหกเจ็ดก่อนละสามหกแปด แล้วก็สามเจ็ดแปด แล้วก็ สามเจ็ดแปดแล้วก็ หกเจ็ดแปดโอ้ยมันออกไปแล้วมูนี่แปดหกเจ็ดออกแล้ว
ครับ ครับ
ที่มันออกไปแล้วนี่ก็มีหนึ่งเอ่อหกเจ็ด เนี่ยหกมูนี่ หกเจ็ดแปดนี่ออกไปแล้วแปดหกเจ็ดเนาะ
ครับ
กันห้องเอาก็สีเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลืออยู่เก้าชุด
ครับผม
อ่ะก็มี เป็นแนวทางอืม
ครับ
เอาไปโต๊ด
สี่ห้าเอาไปโต๊ดครับผม
อ่าโต๊ดบน
ครับผมมาโต๊ด
บนอย่างเดียวอ่านี่คือ เลขโต๊ดบน
ครับ
ใครมีตัวดับอยากได้ซี่โตอยากได้ซี่โตก็ตัดดับเอาอยู่ในนี่ละ
ครับ
อ่า แต่ว่าที่มีอีกสายหนึ่งอ่าห้าตัวมาสามตัวคือกัน ก็ใกล้ๆมือมันสักก่อน
ครับ
อันนี้คือห้าห้าตัวนี่มาตัวโต๊ดของอาจารย์นี่มาตัวโต๊ด มันจะอยู่ในสูตรตรงนี้อาจารย์ไม่ได้ให้ออกจากกรอบนี้เนาะ หนึ่งนี่ก็มี หนึ่งสามหกเจ็ดแปดเห็นปะ
ครับ
อ่าโดยเฉพาะหนึ่งนี่เด่นบนมาก หนึ่งนี่เด่นบนกับสามนี่ คันไผสิตั้งแบบนี้ก็ได้คันคันเฮาคันเฮาอยาก อยากมักเนาะอยากมักแบบ สูงต่ำเนาะเลขเลขมันสิบออกมันออกอ่าพี่น้องแล้วมันมันสิออกสูงต่ำเนาะ
ครับ ครับ
สมมติว่าสูงต่ำอาจารย์ที่จับให้จังซี่คือ อ่า หก เจ็ด แปดจังเสีย
ครับ
อ่ามันก็มีหนึ่งสามเนาะ จับใส่หนึ่งสามก็ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง หกสาม เจ็ดสาม แปดสามนี่ก็มีแค่นี้ เพราะว่าเอียงเนี่ย เนี่ยสามหนึ่งกับหกเจ็ดแปด แต่ว่าอันนี้ว่าแม่นตัวตรงเนี้ยคือว่าเราเรียงตามสูตรที่ซื้อ
ครับผม
อืม คันคันที่เอาตัวตรงนี่คือเอากำลังวันกำลังวันวันศุกร์ยี่สิบเอ็ด
ครับ
กำลังวันวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดหนึ่งนี่มาหลักสิบ หนึ่งนี่มาหลักสิบ เนี่ย กำลังวันวันศุกร์นี่หนึ่งนี่มาหลักสิบ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามอ่าสามหกสามเจ็ดสามแปด จังสีจังสีตรงโต
ครับ
อ่าจังสีตรงโตเพราะฉะนั้นแล้ว แล้วก็เด่นอยู่ในแบบนี้พร้อมเนี่ย หนึ่งนี่อยู่แถวบนเห็นปะ หนึ่งนี่อยู่แถวบน
ครับ
ก็เป็นหนึ่งหกนี่นี่หลักสิบแปดนี่ก็หลักสิบเด้ล่างนี่
ครับ
อ่าแต่ว่าแปดไปชนบนหลาย ก็จะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก สามหกสามเจ็ดสามแปด ยังไม่ตัดดับอันนี้คือเอาเอาเอาแยกออกมาจากชุดโต๊ดเด้จากชุดนี้ละนี่แยกออกมาซื้อนี่คือหนึ่งสามอันนี้คือหกเจ็ดแปดแม่นบ่อันนี้คือหนึ่งสามเอามาจับใส่กัน
ครับ
อ่าสองสองตัวบน ถ้าสามตัวบนก็ เอาอยู่นี่ไปใส่ เนี่ยอยู่ในนี่ เอาไปใส่เป็นหลักร้อย
ครับ
อ่าหลักร้อยกับตัวใดละตัวที่บ่มี จังสี่ก็ขาดแปดอ่าจังสี่ก็ขาดแปดจังสี่ก็ขาดหกจังสี่
ครับ
เอาไปใส่ก็อยู่ในนี่ คือชุดโต๊ดนี่ละเพียงแต่แยกออกมาว่า อ่า ใครอยากได้แบบสูงต่ำอ่ะนะสูงต่ำเพราะว่ามันเมื่อกี้พี่น้องเนาะพี่น้องหกเจ็ด
ครับ ครับผม
สูงต่ำมันก็หกเจ็ดแปดกับกับหนึ่งสามทนตัว
ครับ
แม่นว่าสั่น
ครับผม
เออเอากับพิจารณาเอานี่คือชุดโต๊ดเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าไผเสียวไปเน้นก็ได้เด้อ อ่าเอาไปเน้นก็ได้ คันที่ตัดสองชุดก็ได้หนึ่งหกเจ็ด มันก็เป็นได้เจ็ดหกหนึ่งเนาะ อ่าเจ็ดหนึ่งหกนี่เออเป็นได้อยู่คือกันแต่ว่าตัวนี้นี่ไปแล้ว งวดที่แล้วแปดหกเจ็ดเนาะก็สิเหลืออยู่เก้าชุดโต๊ดอย่างเดียว
ครับ
อ่าไผมีหลักสิบหลักหน่วยจับใส่ในหนีรถ แล้วก็ได้เต็งโต๊ด คันเสียวเต็งโต๊ดคือเอาเอาหนึ่งเป็นหลักสิบเด้ เอาหนึ่งเป็นหลักสิบเราสามเป็นหลักสิบ อาจารย์สิได้เต็งโต๊ดเพราะว่าตัวเต็งมันคือหนึ่งมันอยู่หลักสิบอยู่แล้วเนาะ
ครับ
หนึ่งหลักสิบบนอ่า อ่ะก็มีแนวทางมาฝากกัน
ครับ
คร่าวๆ
ครับผม
อืม
กราบนมัสการขอบพระคุณ
เออเออเออเอาให้รวยๆเฮงๆเด้
ปู่สี่ห้าหลายๆครับผมครับครับสาธุขอบคุณครับผม
ออ่ะรวยๆเฮงๆอืม เออนี่แหละชุดเด็ดบนล่าง
หลักสิบ